ก็ อันนี้เดี๋ยวเราทำข้อ1เลยเนาะข้อ1เขาบอกว่ากำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ตัว u เนี่ยคือ1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆจนถึง n นะฮะแล้วก็ px เป็นประโยคเปิดโอเค พิจารณาข้อความต่อไปนี้ for all px ดูคำถามก่อนก็ได้เขาบอกว่าจากข้อความที่กำหนดเนี่ย มีถูกต้องกี่ข้อความ อันนี้คือถามนิยามนะถามนิยาม for all px เป็นจริงก็ต่อเมื่อ p1 p2 p3 จนถึง pm เป็นจริง ฮะอันนี้ถูกหรือไม่ถูกครับ
ถูก
ถูกนะฮะเพราะว่านิยามของ for all เนี่ย มันก็คือ ต้องเป็นจริงทั้งหมดถูกไหม for all จะเท็จเมื่อไหร่ครับ
อ่าไม่ใช่
ใช่ เมื่อจับผิดได้ตัวหนึ่งใช่ปะ นะฮะขอจับผิดหนึ่งตัวถึงจะเรียกว่าเท็จแต่ในกรณีของข้อที่1เนี่ย มัน เชื่อมได้แล้วเห็นไหมฮะมันเชื่อมได้แล้วดังนั้นแล้วเนี่ยมันต้องบังคับให้ p1 p2 p ทุกตัวเป็นจริงหมดเลยนะฮะก็คือตรงกับนิยามว่าทุกตัวเป็นจริงหมดนะ ดูข้อ2ครับ for some px จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ p1 p2 p3 หรือเป็นจริงครับอันนี้ถูกหรือผิด ข้อ 2ก็ถูกอีกเพราะว่าคำว่า
ถูก
for some เนี่ย for some เนี่ยคือ เราจะจับถูกถูกป่ะก็คือจริง จริงเมื่อไหร่ครับ เมื่อมีจริงหนึ่งตัว ถูกไหมฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเชื่อมด้วยหรือเนี่ยการเชื่อมด้วยหรือคือขอแค่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงใช่ไหม for some ก็จะเป็นจริง ข้อ1ข้อ2ถูกทั้งคู่แล้วก็ดูไม่ยากนะฮะดูไม่ยาก ทีนี้ไปดูข้อ3ครับผม ข้อ3 for all px เป็นเท็จเท็จเมื่อไหร่ฮะ เท็จเมื่อแต่ละตัว not แล้วก็เป็นจริงครับผมnot แล้วเป็นจริง อันนี้ถูกหรือผิดฮะ
อ่าถูก
ถูกอีกนะครับ เวลาที่พิจารณาข้อ3เนี่ยถ้าเราพยายามพิจารณาด้วยลักษณะแบบเป็นนิยามใช่ไหม คือเราอ่ะไม่มีนิยามเชิงนิเสธ คือไอ้ not ข้างหน้าเนี่ยคือนิเสธถูกปะเราไม่มีนิยามเชิงนิเสธ เพราะฉะนั้น พี่ขอให้เราใส่นิเสธเข้าไปที่ข้อ3ครับ ถ้าใส่นิเสธเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือหรือว่าดึงนิเสธข้างหลังออกอ่ะนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเป็นอย่างนี้ จำได้ไหมครั้งที่แล้วเราก็คิดคล้ายๆอย่างนี้ใช่ป่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะกลายเป็นถ้าพี่ดึงนิเสธออกนะครับ พี่ควรต้องเขียนข้างบนหน่อย มันจะกลายเป็น P1 หรือก็กลายเป็นและถูกป่ะ P2 แล้วก็กลายเป็นและ P3 แล้วก็และไปเรื่อยๆจนถึง Pn อย่างนี้นะครับ โอเคปะอ๋อมองไม่เห็นหน้าคนบังสักครู่ โอเคไหมอย่างนี้นะฮะ และไปเรื่อยๆจนถึง Pn ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าข้างในเป็นจริง ถ้าก้อนในเป็นจริง นะครับ ถ้าก้อนในเป็นจริง ก็ย่อมหมายความว่าแต่ละตัวเป็นจริงซึ่งไอเนี่ยจะตรงกับนิยามถูกไหม จะตรงกับนิยามของ for all ที่มันเป็นจริงแต่พอจริงมาเจอนิเสธมันก็เลยเป็นเท็จ ซึ่งก็จะตรงกับข้อที่3ที่บอกว่าถ้าเกิด for all เนี่ยมันเป็นเท็จเมื่อข้างหลังเนี่ยเป็นจริง ซึ่งถูกนะฮะอันนี้ทันไหม ทันเนาะ ครั้งที่แล้วเราก็พิสูจน์อย่างนี้ถูกป่ะ เพราะก่อนหน้านี้เราเคยพยายามแบบไปพิสูจน์ว่า พิจารณาแบบเป็นนิยามอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ายากใช่ป่ะพอทำอย่างนี้ก็จะง่ายนะครับ ทีนี้ for some ก็คิดคล้ายๆกัน คิดคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีปัญหาใช่ไหมพี่จำได้ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน For some เป็นเท็จก็ต่อเมื่อนะฮะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยเป็นจริง เพราะนั้นเราก็ทำคล้ายๆเดิมได้เลย เราก็บอกว่า ดึง นิเสธออกมานะฮะดึงนิเสธออกมา ก็เป็น p1 หรือใช่ไหม p2 หรือ p3 หรือไปเรื่อยๆจนถึง pn นะฮะ ถ้า เดี๋ยวนะฮะ ถ้าพี่ดึงนิเสธออกมา ใช่ไหมครับถ้าพี่ดึงนิเสธออกมา แล้วพี่บอกว่าก้อนนี้เป็นจริง ถ้าพี่ดึงนิเสธออกมาแล้วพี่บอกว่าก้อนนี้เป็นจริง แปลว่าข้างในแต่ละตัวเนี่ยต้องเป็นเท็จหมดเลยทุกตัวต้องเป็นเท็จหมดเลย ถูกไหมฮะ ทุกตัวต้องเป็นเท็จหมดเลย นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนะ เอ๊ะพิจารณายังไงวะเนี่ยชักจะงงกับตัวเองนิดหน่อย จะเป็นเท็จ เป็นเท็จก็ต่อเมื่ออันนี้เป็นจริง ถ้าแผงนี้เป็นจริง ข้างในนี้เป็นเท็จหมดเลย for some px เป็นเท็จ ใช่ ก็เป็นเท็จหมด ก็ถูกนะเนี่ยอันนี้ก็ถูกใช่ปะ ทำไมครั้งที่แล้วเราพิจารณาว่าผิดวะ ถูกหรือผิดฮะ แปลว่าพี่จำพลาดเองเนาะก็ถูกนะฮะก็พิจารณาได้อย่างเงี้ยเพราะนั้นข้อ1ถึงข้อ4เนี่ย ถูกทุกข้อเลยถูกไหมฮะเนี่ยจากลักษณะอย่างนี้นะครับ